สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำเทคนิคอย่างหนึ่งจากในคอร์สเรียนออนไลน์ของช่างขวัญเนาะมาแบ่งปันนะคะเผื่อใครที่จะตัดผมให้เพื่อนๆตัดผมให้ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าเพื่อนๆช่างทำผมเนาะก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ อันนี้คือเทคนิคเวลาที่ คนที่ชอบ ปัดผมไปด้านข้างนะคะ ใครที่ชอบปัดผมชอบเสยผมนะคะ ถ้าเราตัดแนวนี้มันจะช่วยให้เสยผมไปด้านข้างได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมไปถึงเวลาที่เราเซตทรงนะคะ มันก็จะทำให้ทรงเนี่ยมันปัดข้างได้พลิ้วแล้วก็สวยงามเนาะ เทคนิคนี้นะคะก็คือการ อ่าเขาเรียกว่า จับนะคะ จับเหมือนในคลิปแบบนี้เนาะ แล้วก็ สไลด์ตรงปลายนะคะอ่าสไลด์ตรงปลายให้ปลายมันบางพลิ้วนะคะ แล้วก็แนวผมที่เราจับเนี่ยมันจะ ไล่ระดับลงมาเฉียงเฉียงนิดนึงนะคะทุกคนแล้วเราจะใช้ปลายของกรรไกรเนี่ยค่อยๆไล่มาจนถึงตรงสุดปลายผมเหมือนในคลิปนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้มือปัดหรือว่าใช้มือเสยแบบนี้มันก็จะช่วยให้ผมเนี่ยมันไปได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคน เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยู่ในคอร์สเรียนของช่างขวัญเนาะวันนี้เอามาแบ่งปันนะคะ อย่างในคลิปนี้เป็นทรง wolf cut นะคะทุกคน แต่ว่าเป็น wolf cut แบบเซ็ตผมตรงนะคะ ก็จะสวยแบบสาวผมตรงนะคะ ซึ่งวันนี้นางแบบของเราเนี่ยมีเนื้อผมที่ค่อนข้างตรงสวยตามธรรมชาติอยู่แล้วเนาะทรงนี้ก็เป็นทรงนิยมของ วัยรุ่นเลยนะคะสำหรับทรง wolf cut นะคะ ซึ่งถ้าเราเซตแนว volume มันก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณนะคะ